ผ้าใส่สบายนะคะ แล้วบอกว่า
ยินดีต้อนรับ
ดีไซน์เขาอะมาในธีม jungle นะ
งาน
แต่มากเลยนะคะ
วอลเล็ก
อยากให้ทุกท่านได้เสื้อ finisher ตัว
วอลิกอะไรอะ WARRIX EARTH Trail Thailand
นี้กลับไปนะคะ
ช้ามา
WARRIX EARTH Trail Thailand ที่ชะอมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สระบุรี
เอาล่ะตอนนี้ก็
เย
less than one minute นะคะ
้ ไป
เหลืออีกแค่ไม่ถึง1นาทีแล้วนะคะ 5 4 3 2 1 Let's go!
ปลอดภัยนะ
สวยจัง โอ้
อุปกรณ์ช่วยชีวิตให้ใส่
มันจะมีปีนอย่างนั้นอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมใส่ไว้จัง
ไม่ใส่ไว้ดู เหมือนเดิมจ้ะ ได้ใช้ตอนไหนก็ได้ใช้ตอนนั้นเลย ได้แล้วครับ
กิโลเมตรที่7นะครับต้องอัพฮิลขึ้น วัด ขึ้นเขาลูกนี้นะ น่าจะเป็นวัดชื่อวัดจำชื่อไม่ได้จำชื่อได้ไหมครับ
จำไม่ได้ครับตอนนี้ เบลอ นี่แจกไม่ถูก เฮ้ย
สารคดีถ่ายตูดน้องมุกนะครับ เดี๋ยวไปนี่กัน ไป มุกกับลูกก่อน ขอบคุณครับ
ขึ้นเขามาลูกแรกลูกนึงครับความชันสะสมเท่าไหร่
คุณศิรักษ์
ความชันเท่าไหร่
คุณศิรักษ์
ประมาณ 300เดินต่อเดินต่อ
ไป โดดเลย
ดาวฮิลกิ้ง
สวยว่ะเป็นสันเขาวะเนี่ย ไปเดินตามสันเขาไปทีนี้ สบาย เดินหน่อยครับเดินหน่อย ยิ้ม ต่อหน้ากล้องยิ้ม ยิ้มครับ ผมมีหลักฐาน
ให้เดิน
ประกอบการพิจารณา เดี๋ยวไปโม้ว่าโอ้ยสบายขึ้นอย่างนี้นี่หลักฐาน
กล้วยฉันอยู่ไหน
ไปก่อนเลยพี่
ชิม
พร้อมยัง
ไป
เดี๋ยวเขาเข้าไปกินที่ซีพี นิดเดียว <laughs> นิดเดียวก็ไปอีกนิดเดียวครับ ไปจะได้ไปดูหมอก ไป เช้าที่ยอด ดอยไปดูหมอก ถ้าเจอ ไป เหลืออีกตั้งหลายลูก
ไหว กำลังใจอยู่เนี่ย
ลูกต้อนรับ ชิวๆนี่เดินง่ายแล้ว มียากกว่านี้อีกเยอะ อีก 4-5 ลูก
ที่นั่งก่อน
ฮะ
ที่นั่งก่อน
ไปดูวิวก่อน
ที่นั่งใช่ไหม
หาวิวก่อนหาวิวก่อน
ที่นั่งแล้ว5 นาที
โอ้ โอเค
What is it? กี่กิโลตอนนี้
คุณป้า
ไว้มาเดินด้วยกันนะ
เฮ้ย
Come to walk together. You're gonna love it. <laughs> You're gonna die here. <laughs> You're gonna die together here. It's just a beautiful.
ดู สถานที่นะครับ สถานีต่อไป
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ
พญาไท
สุด
เนี่ยเหรอ
เดะสุดล่างสุดเลย
โอเค18 กิโลใช่ไหม
ก็ปิงดึงขึ้นวืบขึ้นครับ
สถานีต่อไปพญาไท
โอเคนะน่าจะเจอเขาอยู่หลักๆอยู่4ลูก ไป A4 จนถึงกิโลที่30ระยะทาง
โอ้โหลูกถัดไปนี่แหละ
11.54 กิโล ไป
พร้อมไหม
A4 พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมมาก
น่าจะเป็น A ที่เป็นหินเล็กที่โหดที่สุดละ
พร้อมมากครับ ไป
นั่งต่อไป
อ๋อก็จะมานอน
โอ้เมื่อไหร่จะไปต่อ
มีสไลเดอร์แล้ว ยังมีสติ
ความชันเท่าไหร่เนี่ย ชัน70 องศา80 องศาเนี่ย
ข้างล่างรอรับนะ
แหมเลยแหมเลย
เดี๋ยวก่อนแล้วจะปล่อยกิ่งไหน หากิ่งไหนไอ้ยะ แล้วกิ่งไหนต่อกิ่งไหนต่อ กิ่งนี้
มาริมริมมาริมริม
กิ่งมาช่วยชีวิต
ขอชื่อตอนหน่อยครับ
ตอนกิ่งไผ่ มาเทิงกิ่งไผ่
ตอนนี้มีชื่อว่า
ช่วยชีวิตกิ่งไผ่ช่วยชีวิต ไปยังไงอะ ขอหน่อยว่า
ไม่ไปเลยได้ไหม แบบ จอยไปเลยอ่ะ
ได้ตูดแหกค่ะ จะได้รู้ว่าตูดด้านไม่ตูดด้านกันตอนนี้แหละ
ไอ้ยะยังมีไม้ โผล่ลงมาอีกอ่ะ ต้องไปจอดอยู่ที่ก้อนหินก้อนนั้นให้ได้ ไอ้ยะ
เฮ้ย เห็นมันบนอยากสไลด์อยู่พอดีเลย
สไลด์ไปเลยแล้วกัน
ไป
ไหนๆก็สไลด์สไลด์มันง่ายว่ะ ลองนี่บุ๊กปรับทางให้แล้ว
ซีรีเลือกไม่ขอเลือกแผนนี้ได้ไหมอ่ะ นี่
ไม่เลือกไม่ได้
โห มากับแม่ก่อนลูก เดี๋ยว ตะคริวแดกขา
ตะคริวเหรอ
ใช่
ลงไปถึงไหม หรือว่าต้องเคลียร์ตอนนี้
เดี๋ยวนะ ไม่ได้ตะคริวกิน เนี่ยลงตามรอยตูดมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวลองยืดขาดูก่อนว่ายืดได้ไหม
ปรับให้แล้วเรียบๆเลย
ยืดได้เลย
กินขาและกินก้น
พี่คะนั่ง
ถอดปะ
นั่งไม่ ด้วยความที่เขาเก่งเมื่อกี้ไง
ปรับพื้นให้แล้วนะเป็นสไลเดอร์
ไม่เป็นไรได้คอนเทนต์ ไหวไหม
หลอกเหรอ
ความยืดมันก็จะเป็นแบบนี้
เฮ้ยเนี่ยสไลด์มัน บุ๊ก เนี่ยมันต้องลองเลย เดี๋ยว อย่าพึ่ง ไป
ไป โอ้ยเร็วคนถ่ายอะไหวป่ะ
ก็จะคอนเทนต์ไง เจ็บตูดไหม แต่มา
ว่าเขาถ่ายละครเรื่องอะไร
มานี่แหละสไลเดอร์
เขาเอาต้นกล้วยได้บนล้อ
บุ๊กบอกเลเวลไปสนุกแค่ไหน
มาก
เออสนุกมาก ไปเออนั่นแหละ
ให้เห็นตรงนั้นอ่ะ
ไป ไปชี้เฮ้ยไปชี้
เอาขายาวมาเผื่อถีบเบรก
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเอาฟันไปนะเฮ้ย เฮ้ย
ได้แล้ว ร้อยแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย
ลงมาเลยไม่ต้องกลัวพูดยาวมาเลยพี่อยู่นี่
เอาหัวโดนตูด
ตูดที่เพื่อนโคนอ่ะ
ขอบคุณหน้าพี่ตอน
ขอบคุณนะเจ้าตูด ตรงนี้มีหนามนะน้องเขาบอก ตรงนี้ลื่นนิดนึง ไปนู่นเลยอันนี้นะซ้ายซ้าย เดี๋ยวหรอกยามไปแล้ว
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
มีอีกเด้อนึงนะครับคุณแดงอยากลองไหมครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ เอาปะ
ฮะ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวถือกล้องให้
มันปลอดภัยไหมเดี๋ยวดูก่อน
ถ่ายอยู่ ถ่ายไม่แตก มา
ไม่เป็นไรผมตูดลงไปเลย
มา อ๋อพี่จะถือได้
พี่จะถืออย่างนี้
อ๋อโอเค
ไปด้วยกันหรือว่าไปคนละคัน
ให้ใครไปก่อน
คันนี้ไปก่อน
ไปตามไปก่อนไป จะได้ดูว่ามีหนามไหม
โอ้ย รักน้องจังเลยอ๋อ ขอพูด
มันช้าไปมันช้าไป
ไม่มีตูด ไม่มีตูดลองนะเว้ย
ชิบชา ชิบชาชิบชาชิบชา มาแล้วรถไฟ
ตูดลงแล้วเนี่ย
รถไฟมาแล้ว รถไฟ
อุ้ย อุ้ย
รถไฟมาแล้ว
อมเอ๋ยจะอม
อะไรนะครับ น่าจะสุดแล้วนะครับ
น่าจะสุดแล้วค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวมีที่เล่นน้ำ
เล่นน้ำเหรอ
เออ
มันถึงแน่นๆ ต้องสตันดอยแล้วถึง โอ้ย
เอ้ยเฮ้ย
ปีน้ำตกกับสาวน้อยเหรอ
โหรากไม้ตัวนี้สวยไหม เหวเหวเหว ระวังเหวกันนะจ๊ะ สาวๆ
อันนี้คือที่สุดร้องไห้
เราทำไว้เราเป็นโรคจิตครับ <laughs> เราเป็นโรคจิต
โอ้คิดถึงผู้จัดเหมือนกันอยากจะหยุมหัว
ผมเชื่อพี่ ผมเชื่อเลย
เราทำหลีกเลี่ยงถนนดำเราเป็นโรคจิตด้วยเราต้อง
แล้วจากนี่ไป finish line มีถนนดำอีกไหมครับ
มีนิดเดียวมีประมาณ100 เมตร
โอเคถือว่ามี <laughs> นานๆจะมีที่วิ่งง่ายๆสักที
จบง่ายอย่างนี้ก็ดีอย่าให้พูด อย่าให้พูด
หันหน้ามาเลยครับ ให้คำจำกัดความ สนามนี้หน่อยครับคุณบุ๊ก
แม่งโรคจิต คนจัดแม่งโรคจิต
แม่งดิบเถื่อน
ไอ้ห่าอยากจะหยุมหัว
จุ่มหัวใครครับ
คนจัดน่ะคนคิดทางใหม่เนี่ยโอ้ อะไรขนาดนั้นวะ
พูดภาษาอังกฤษดิ
หัวก็ยังไม่มี
พูดภาษาอังกฤษดิ
It's fucking intense crazy psychopath
ให้กินหัวมึงเอ้ย
กินหัวมึงเอ้ย what the fuck จะตัดส่งให้ฟังมีเวอร์ชันภาษา
มา
ถ้าเขาใจดีเขาก็น่าจะให้แต่ว่าคะแนน itra กับ UTMB ไม่น่าจะได้
สนามมันเก็บเวลาไม่ได้เลยนะ
ใช่
โหสุดอะ
ไอพวก elite
ออกมาจากป่าแล้วครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เพิ่งเห็นแสงแดด แสงแรก
สุดยอด เฮียกูเกือบตาย แม่ง
เออทำได้เว้ย ถึงจะสภาพนางงามประจำยิมครับ
ดูตูดด้วย ดูตูดอ่ะ โอ้โห ขนาดนี้ อยากจะกรี๊ดอ่ะ
เหมือนขี้ติดกางเกง
เหมือนขี้แตกอ่ะ ขอบคุณพี่แดงมากนะครับ
เกือบหลับครับแต่กลับมาได้ครับ
เกือบหลับ
หลับครับไม่ใช่เกือบหลับหลับครับ
หลับไปเลย โดนยุงกัด
น็อกครับน็อก
หน้าทีเดียวตื่น
น็อกลูกสุดท้ายครับ
เฮียความชัน300บ้าไปแล้ว ไม่เป็นไรครับผม วิ่งจบ วิ่งจบอยู่
Challenge ตัวเอง ถือว่า challenge ตัวเอง
โอ้ย
เดินเข้าแบบสง่างาม
ข้างหน้าแล้ว มีชื่ออยู่ข้างหน้าแล้ว
ไป
พี่ชาย
ฮะ
ต้องพร้อมกับพี่ชายสุดที่รักครับ
ไปไปเร็วๆ ไปไปเร็วๆ มาเร็ว มาดิ
ขอบคุณน้ำปลาตาหอยนางรม
ครับ
ไร้สาระมาเยอะเราต้องเอาสาระใส่เข้าไปบ้าง <laughs> เดี๋ยวงานหน้าเขาไม่จ้างเราแล้ว
ที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
เราต้องขอขอบคุณนะครับร้านน้ำแข็ง
ใช่แล้ว
ตำบลชะอม
เย้
อำเภอแก่งคอย
เย้
และจังหวัดสระบุรี
และแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณชลดาและคุณยงยุทธ สุดยอดเข้ารอบได้ไปต่อค่ะ
ทานข้าวค่ะ เดี๋ยวขอติ๊ก
ลูก
รับคูปองทานข้าว